นะ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะทราบคือเรื่องการแก้กรรม เรื่องการแก้กรรมก็มีการแก้กันมาก อาตมาเคยไปถามพระที่ <coughs> สุรินทร์นะพระที่สุรินทร์เจ็ดร้อยรูปนะ อาตมาไปบรรยายที่นั่นให้พระเจ็ดร้อยรูปที่สุรินทร์ฟัง นะ นี่คือที่สุรินทร์แล้วก็ที่ บุรีรัมย์นะอีกสี่ร้อยรูปนะ แล้วก็ที่ ถ้ำดาวเขาแก้วอีกสี่ร้อยรูปนะ พระไม่ทราบวิธีแก้กรรมตามพุทธวจนะ แต่สอนพวกเราแก้กรรมด้วยหลากหลายวิธีเห็นนะ ดังนั้นวิธีเดียวที่พระตถาคตตรัสว่าแก้กรรมได้คืออะไร พระองค์บอกว่าอริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมมีวิธีเดียว ดังนั้นการรดน้ำมนต์ปลุกเสกเลขยันดูหมอดูฤกษ์ดูยามสะเดาะเคราะห์บังสุกุลเป็นตายนอนในโลงผ้าขาวคลุมต่างๆเหล่านี้คิดกันขึ้นภายหลังทั้งสิ้น นะไม่ใช่คำสอนของตถาคต ดังนั้นวันนี้เราจะได้มารู้ความจริงจะได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องต้องการหมดกรรมหมดได้จริง ไม่ใช่ไปทำแล้วกรรมเหมือนเดิม ไม่รู้จะไปทำทำไมมีประโยชน์อะไรใช่ไหมอ่า แต่พระเมื่อไม่รู้คำตถาคตจึงนำมาถ่ายทอดบอกสอนคลาดเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็สืบมาจากอาจารย์ตัวเองอาจารย์ก็เอามาจากอาจารย์อาจารย์อาจารย์มาเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าคลาดเคลื่อนมาเป็นระยะระยะ นะ ดังนั้นนี่จึงเป็นเหตุว่าทำไมเราต้องกลับไปสู่คำของตถาคตคือพุทธวจนะนั่นเอง นะ นั้นวิธีแก้กรรมที่ถูกต้องมรรคแปด นะหรือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง นั่นคือไม่มีใครช่วยเหลือแก้กรรมให้เราได้นอกจากตัวเราเองประพฤติกาย วาจาจิตตามหนทางมรรคมีองค์แปดเท่านั้น นะไม่มีวิธีอื่น นี่ก็เป็นหลักใหญ่อันหนึ่งที่อยากให้ สรุปให้พวกเราได้ทราบไว้ดังนั้นพุทธวจนะจึงไม่ใช่เรื่องที่ยากหรือง่ายแต่เป็นเรื่องสัจจะความจริง เป็นความจริงที่เราจะต้องรู้เพื่อเข้าถึงผลแห่งความจริงตรงนั้นให้ได้